เธอ ไปตบเด็กตบเด็กกันต่อ เมื่อกี้ carry ยิงฟรีเกินเมื่อกี้ จิน
ใช่ไหม
ฮัลโหลได้ยินปะ แมวชื่ออะไรอะ
อะไรนะ
แมวชื่ออะไร
แมวที่บ้านนะ
ใช่
โหมีหลายตัว
ใช่เหรอไม่ใช่แค่ตัวเดียว
มีอยู่หกตัว
หกเลยอันนี้คือแม่แม่ตัวเดียวแล้วก็ลูกทั้งหมด
ใช่
ถูกปะหรือ
อ๋อมีทั้งแม่มีทั้งพ่อมีทั้งลูกได้กับแม่ จริง
ไปเรื่อยเลย หกตัวเลยเหรอแล้ว แล้วมีชื่อทุกตัวไหม
อ๋อมีมีทุกตัว แต่จำแต่ก็เรียกไม่ได้เรียกชื่ออะก็เรียกเหมียวเหมียว
ต้องเรียกมีเหมียวเดี๋ยวก็มานะ นึกว่าเลี้ยงตัวเดียวก็เห็นลงลงแค่ตัวเดียวเปล่าวะที่ลงอะจะลงเรื่อยๆสีสีทองปะ
ตัวไหนสีอะไร ใช่ ลูกรัก
สีทองชื่ออะไร เฮ้ยสม
น้องเหมียวส้ม
เฮ้ยโจใจเย็นเพื่อน มังกรเกิดมายังอ่ะ อ้าวไม่ต้องกลับบ้านเลย โอ้
ต้อง
carry จะแตก carry จะแตก
ที่ เหมือน
แทนที่แบบมันจะแทงให้นะครับไป
เดี๋ยวจะไปซื้อเตรียมไป
ไม่แทงให้ carry เลย เฮ้ยโดน กด punish ไม่ทันโอ้ไม่ใช่กด
โอ้
punish เร็วเกิน skill มั่วหมดเลยเมื่อกี้
เคยเล่นตัวตัว mage ตัวตัวใหม่ปะเจนตัวเนี้ยซาต้ามัน skill มันเป็นยังไงวะไอไอลมลมอะไอพายุเมื่อกี้ ก็ ก็ถ้าแบบมันบินบินอยู่เราไปโดนอย่างเงี้ยเราก็มันโดนโดน skill ใช่ปะ
ถูกปะ
ใช่ไหม รู้
เคเอ็น
มาแล้ว ขึ้นบนนะขึ้นบนนะ ระวังมูลาสับ มูลาจะแตก แตกแน่นอน อืมสวย
เออ
เฮ้ยมันจะแตกว่ะ
ไอ้กลางกลางกลาง
มาดิ
เดินทางแล้วก็ เออ
คลิปเข้ายัง ป้อมไหนป้อมไหน
ไปคิดไปคิดไปคิด
ใครวะ พร้อมแล้วว่างไหมครับได้เบน เอาให้แตกเอาให้แตกโอ้ยิงป้อมแรงมาก ตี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  ตีตี โอ้ยมากลางด่วนๆเลยกลางด่วนๆ เฮ้ยอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้อย่าให้มันได้
ไปมาฟ้า ไม่ได้เลยไม่ได้
มังอาจบัฟฟ้าฆ่ามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย สับแล้วมาสับแล้ว
เลยเอาเลย
สวยได้คืนได้คืน ล่างได้ปะล่างครับล่างครับแตกแน่นะ สวย เอาบ๊อบแดงคืน เอออย่าจับ เคลียร์บนหน่อยเคลียร์บนหน่อย เล่นกลางได้ปะเนี่ย เออมันกลับบ้านมันกลับบ้านมันกลับบ้าน
เจอเป็น
สวัสดี ด้วยนะครับผมใครจะดู เดี๋ยวจะโชว์ฟอร์เรนให้ดูเฮ้ยไปฝึกมาเพื่อน
ไหม
ถอยถอยถอยมันมีจับ ไม่เล่นไม่เล่นดีกว่า อันตราย เอาเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไป รับหน่อยรับหน่อย บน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  วิ่งด่วนๆ ไม่มีสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมฟอร์เรนโหดปะล่ะเพื่อนโชว์หน่อยสิ อ๋อไปฝึกเล่นฟอร์เรนนะ โอ้ไม่แตกวะ สวยจิน ไม่ใครช็อตไม่ใครช็อต ไม่โจปะ อ๋อ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่นี่ช็อตไหม
ไม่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 ช็อต ของจินไม่ช็อตไปแอบฝึกมาสามหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเอาว่าสามหนึ่งยังไหวก็ฟอร์เรนเคลียร์ล่างเลยโจ
น่าจะได้
แตก จะให้ทำไงนะทุกคนนะโอ้ยโคตรแบกครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อู้จะแตกมูลาจะแตก
ไหม
อ้าว โดนว่ะโดนว่ะโดนโซโล่ว่ะ โดน shutdown เลยว่ะเอาดิเอาขึ้นเอาขึ้น
เนี่ย
ล่างยังไงล่าง ก็จะโดนละ น้องก่อนอยู่เหรอ ใจเย็นเพื่อนเปิดห้าว่ะเฮ้ยมาทอดเดินห้าจับ มันก็สกัดไง ขอฟังก่อนครับ ล้างเลนบนนะครับ มาทอดนี่เดินหาเงินอย่างเดียวเลย มามามาใครโดนนะโอ้ย
ถอยเฉย ไม่ต้องเล่นหน่อยน้อง มูลาด มูลาดต้องแตกมูลาดต้องแตก เฮ้ยมูลาดช่วยชีวิตนั่นแหละไม่ใช่เอ็ลาวิว
มันมาเอาอลิสแบบอย่าง
<laughs> โดนใคร
เวลาซื้อเกิดเวลา
ถอยแล้วถอยแล้ว มูลาดจะแตกมูลาดจะแตก เข้าเกินถอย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  คีบรอคีบเข้าก่อน คีบเข้าแล้วค่ะ เฮ้ยโดนจับโดนจับโดนจับมารับหน่อยมารับหน่อย
ก็ไป
โอ้ยเดือดจัด อ้าวโดนเฉยวะ อุ้ยเกือบแตก เกือบแตกไปดิ มั่วปะเนี่ยอันตีเนี่ย มีใครเกิดไหมจ๊ะ เล่นคนก่อนเล่นคนก่อน เล่นคนก่อน ฉันยังไม่ตายโอ้ย เราจะเล่นคนก่อนสักหน่อยอ้ออ้ออ้อ ทะลึ่งจัด ทุบมันทุบมัน เอาล่าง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  เอาล่างเอาล่างเอาล่างล่างก่อนล่างก่อน อ้อ ก้นทีนจัด เหี้ย
จะแตกจะแตก ทะลึ่งจัดเย้แดงกู เอาประมาณนี้เพื่อน
เกิน เฮ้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  เอาบ้างดิเอาบ้างดิเอาบ้างดิ ล้างแตกล้างแตก เออหยอกหยอกเฮ้เฮ้ดูดิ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  ดูมาทอดดิ มาทอดอย่างเหงาอ่ะ ปั่นเกิน โอ้กูถ่ายด้วยไอ้เหี้ย เอาแตก อ้าวจิ้มหายเลยไอ้หมดอ่ะ ทะลึ่งจัด
ฟังเลยฟังเลยฟังเลยให้มันหน่อย มาฟังไว้เดี๋ยวจ้ะ ตีน้ำมันไม่แตกหรอ อย่าไปให้คิวนะ
มาหน่อยโอ้ย ได้กันไป เดี๋ยวซื้อเคียวดีกว่า ตึ๊ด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 เดี๋ยวก็โดนพลิก <laughs> มึงก็ดูโมทอสกูดีดูโมทอสกูดี <laughs> ไอ้เหี้ยไม่จบดูไม่จบดู อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ดูโมทอสดี เอ้ยเอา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 ทุบมันทุบมัน มึงเอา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 ดีเอาดีหมดมูลาด หายหมดหายหมด ไอ้เหี้ย จบได้ไม่จบจบได้ไม่จบ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน เขาจบกันโอ้ยถูกแล้วเอาเร็วโมทอสเปิดแล้ว
มันมันเริ่มแรงแล้วก็
โมทอสเปิดแล้ว แตก
อ๋อ
ถอยถอยถอย จบจบจบได้แล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว คนรอคนรอ ไปเอาไปเอามังกรด้วย อิ่มยัง โอ้ย โดนอีกแล้วกู ฉันยังไม่ตาย มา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 
เริ่ม เริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มแจกเริ่มแจก
มานี่เลยมา
อ้อมดิโจอ้อมเลยอ้อมเลยตบเลย สวยเอาอีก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 ไล่อีกไล่อีก เอาอีกเอาอีกไล่มันไล่มัน สตันทิว มีดูดเลือดตายสองสวยเอาต่อ ตายหมด โจไล่อีกไล่อีกโจเพื่อนไล่ให้หมดไล่ให้หมด เอาอีก อีกสองตัวอีกสองตัว ได้เวลาจบเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วทุบแล้ว เออ แตกคาป้อมมาดิ อ้อ โหดเกิน ไปอยู่อะไรในป้อมขนาดนั้นนะ จบได้ปะล่ะ โหร้อนอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ โอ้คีตีป้อมโคตรแรง จบแล้วจบแล้ว